สวัสดีครับ แฟนบอลทั่วประเทศนะครับ ที่ติดตามทางเพจของ Supersub Thailand นะครับ แล้วก็รวมถึงทางช่องทางอื่นๆนะครับ โค้ชโก้ครับ ฐปกรณ์ดีมาก จากสุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี นะครับ ทีมในระดับ Thaileague สี่ ของโซนภาคอีสานนะครับ ก็ เกี่ยวเนื่องกับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ส่งผลกระทบกับฟุตบอลทั่วโลกนะครับ รวมถึงไทยเราด้วย ในขณะที่ฟุตบอลไทยเราเองนะครับ สมาคมก็ยัง หาข้อสรุปยังไม่ได้นะครับ ที่จะให้มีการดำเนินการแข่งขันต่อนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ จะเชิญ สโมสรสมาชิกนะครับ ในระดับ T1 แล้วก็ T2 นะครับ เข้าประชุมหารือในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ พวกเราก็ต้องต้องคอยติดตามกันนะครับ เพื่อหาข้อสรุปนะครับ ส่วนที่สามที่สี่นะครับ ก็ก็ต้องรอว่า สรุปเรื่องทีมที่สองเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าสมาคมก็คงคงไม่ได้ละเลยนะครับ นะครับ ก็คงถ้าที่หนึ่งที่สองเสด็จน้ำแล้วนะครับ ที่สามที่สี่ก็คงพอเห็นภาพนะครับ นะว่าจะเดินต่ออย่างไรนะครับ ก็เป็นเรื่องของสมาคมนะครับที่ที่จะคิดหาทางแล้วก็ สรุปร่วมกับสโมสรสมาชิกนะครับ ทีนี้ที่ผมกล่าวว่า ในขณะที่เรื่องพวกนี้ยังไม่ไปถึงไหนนะครับ ยังไม่มีข้อสรุปใดๆนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นร้อนขึ้นมาใหม่นะครับ ขึ้นมาใหม่ซึ่ง นะครับ สมาคมก็เผยนะครับ แผนยุทธศาสตร์แปดด้านนะครับ แผนพัฒนา แต่สาระสำคัญนะครับ <coughs> มันก็ไปอยู่ที่ เรื่องของการปรับโครงสร้างลีกนะครับ ที่จะมีการ ควบรวม T3 และ สี่ เข้าด้วยกันในฤดูกาลหน้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า ทุกคนยังผมเองครับยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรเลย ดีเทลของการจัดการแข่งขันรูปแบบวิธีการหรืออะไรต่างๆนะครับ ยังไม่ทราบจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ไม่ไปเจาะลึกตรงโน้นนะครับ เราก็จะมองในภาพของเราที่จินตนาการเราว่าความเป็นไปได้นะครับ มันมันมันน่าจะเป็นไปในลักษณะไหน จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ผมถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ ก็ทุกครั้งอย่างสองปีหลังนะครับ ที่ผ่านมาทุกครั้งที่มีการประชุมก็จะหยิบยกนะครับ ประเด็น เรื่องของที่สามนะครับ เข้ามาคุยกันค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆก็ประเด็นปัญหานะครับ ในการจัดการบริหารทีมมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นปัญหาซึ่ง อาจจะไม่ทุกทีมครับที่มีปัญหานะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าส่วนมากนะครับ ก็ก็ ประสบปัญหาอยู่นะครับ เพียงแต่ บางทีนะครับ ก็ก็ต้องยอมรับกันว่าเรื่องของสถานะของทีมนะครับ มันก็อาจจะผู้บริหารเองก็อาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับ พูดได้ไม่หมดว่าปัญหาตัวเองนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ ผมถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าพอสมาคมประกาศออกมาก็อาจจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์หน่อยหนึ่งนะครับเซอร์ไพรส์หนึ่งซึ่ง มันอยู่ระหว่างนี้ด้วยนะครับ อาจจะใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสนะก็ถือว่าจังหวะ ผมว่าอาจจะเป็นถ้าเรามองในแง่ดีครับ นะครับ มองในในแง่ดีเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาส ที่ทำฟุตบอลไทยเรา ก้าวไปอีกมิติหนึ่ง ก็ได้นะครับ นะที่จะบูมกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ แล้วก็พวกเราก็คอยติดตามกันนะครับ เท่าที่ ได้อ่านนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังตรงนี้นะครับก่อนที่จะคุยกันต่อนะครับก็คือ <coughs> นะครับ โดยมีนโยบายปรับโครงสร้างฟุตบอลลีกอาชีพเพื่อสร้างมูลค่าและมาตรฐานที่ดีนะครับ กำหนดรูปแบบการแข่งขันที่เหมาะสมต่อสโมสรสมาชิก นะครับในระดับ Thaileague สามและก็สี่นะครับ ควบรวมลีกเข้าด้วยกัน เน้นรูปแบบการแข่งขันใหม่ที่จะนำมาซึ่งความตื่นเต้นเร้าใจอันนี้น่าสนใจครับตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ นะครับและขยายฐานความนิยมออกไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศนะครับก่อนที่จะก้าวขึ้นมาในระดับ T สอง และก็ T หนึ่ง ตามลำดับต่อไปนะครับ ทั้ง นะครับอีกทั้งยังเป็นการลดทอนลดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย รวมถึงเรื่องระยะเวลาในการเดินทางด้วยอันนี้ซึ่งตัวหลังสองตัวเนี่ยซึ่งเป็นที่บอกเป็นประเด็นปัญหาที่เรามีการพูดคุยกันตลอดสองปีหลังนะครับแล้วก็หาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ผมก็ จากที่อ่านนะครับก็พอมองออกนะครับ ทีนี้เราเรามาลอง วาง ดูคร่าวๆว่าถ้ารวมกันแล้วนะครับ นะฮะจะแข่งขันในแบบไหนนะครับโซนไปกี่โซนเราก็อาจจะหยิบตุ๊กตาในส่วนของลีกภูมิภาคเก่ามาว่าดู นะครับเอาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับความเป็นไปได้นะผมก็มองถ้าถ้าถามผมว่า รวมกันแล้วรู้สึกอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมบอกแน่นอนครับ นะ หนึ่งปัญหาต่างๆที่เอา T สี่ ก่อนนะครับที่ เป็นปัญหาเรื่องของจำนวนทีมในแต่ละโซนมันขาดนะครับอีสานอาจจะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่แต่มันถ้ายังเป็นงี้มันก็กระทบไปเรื่อยนะครับ ปัญหาเรื่องนี้ก็ก็จะหายไปนะครับอาจจะยังไม่เต็มทุกโซนครับไม่เต็มทุกโซนแต่ก็มีจำนวนบางโซนที่เต็มนะครับมันก็ส่งผลอะไรครับพอทีมมันเยอะขึ้นนะครับมันก็จะเป็นโครงสร้างที่ว่าทีมที่ยังไม่เต็มนะตุ๊กตาของสมาคมที่วางไว้ว่าให้มีกี่โซนเอ่อโซนกี่โซนและโซนละกี่ทีมนะครับในระดับลีกลีกรองจากที่หนึ่งที่สองนะครับนะอันนี้ต้องต้องต้องพูดว่าต่อไปอาจจะเป็นลีกลีกรองแล้วนะฮะนะครับรองจากลีกใหญ่สองสองลีกอ่ะ ก็จะเป็นแนวทางในการ plan ต่อว่าทีมที่ขึ้นลงหรือจะเพิ่มจำนวนทีมแต่โซนให้มันเต็มในตุ๊กตาที่วางไว้เนี่ยแต่ละโซนเนี่ยอย่างไรเต็มภายในกี่ปีนะครับก็ก็เป็นเรื่อง ที่ดีอันนี้ข้อหนึ่งนะครับ นะฮะ สองนะครับ ทีมที่นะครับ มีต้นทุนนะครับในการจัดการบริหารนะครับก็อาจจะใช้งบประมาณ นะครับน้อยลงมานะครับน้อยลงมาหน่อยนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับ กับฟุตบอลในแต่ละโซนอย่างเงี้ยครับอาจจะเก็บงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อไปเป็นต้นทุนในการ ต่อยอดในรอบแชมเปี้ยนลีกหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ช่วย save นะครับแต่คุณภาพทีมยังคงอยู่นะครับสมกับมาตรฐานในแต่ละแต่ละโซน ทีมเล็กเองนะครับก็ ต้องมานั่งคำนึงนะครับ ต้องตระหนักถึงว่าควรเติมควรวางเป้า พัฒนาทีมอย่างไรตัวผู้เล่นเองทั้งคุณภาพทีมคุณภาพในการการบริหารนะครับ เพื่อให้รองรับกับทีมที่มีความหลากหลายในโซนเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ตรงนี้เราเรา เรามองว่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ที่น่าตื่นเต้นอยู่นะครับ สามนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจในระดับกลางและล่างของแต่ละจังหวัดนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ผมมองว่า สามารถสร้างแรงกระตุ้นได้นะครับ ให้ธุรกิจนะครับในระดับกลางและล่างเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในในกิจกรรมของการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพเนี่ยเยอะขึ้นนะครับใกล้ชิดกันขึ้นนะครับ ใกล้ชิดอย่างไรนะครับมีส่วนอย่างไรผมมองว่า ระยะทางในการแข่งขันมันใกล้ขึ้นเนี่ยนะครับแฟนบอล มีโอกาสโดยเฉพาะทีมใหญ่ผมว่าเข้ามาแน่ๆนะครับโดยเฉพาะเราคุยถึงอีสานก่อนแล้วกันครับเขาเขามาแน่ๆนะครับ มันเป็นการสร้างนะครับทั้งระบบกระตุ้นเศรษฐกิจระดับกลางและล่างนะกระตุ้นกระแสนิยมของแฟนบอลนะครับให้มีการเคลื่อนไหวแฟนบอลสามารถตั้งเป้านะครับเดินไปติดตามเชียร์ทีมตัวเองได้นะครับอาจจะไม่ทุกนัดแต่ก็ผมบอกเพิ่มจำนวนนัดแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยมันทำให้ธุรกิจข้างล่างอาจจะคึกคักขึ้นนะครับ เอ่อ เรียกองค์กรนะครับหรือห้างร้านบริษัทต่างๆก็เข้ามามี กล้าตัดสินใจที่เข้ามามีส่วนร่วมในในกิจกรรมของสโมสรมากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ที่มีโอกาสที่จะสร้าง <coughs> กระแสความนิยมกลับมาใหม่นะครับ สี่นะครับ ด้วยนะครับ เมื่อมีการรวมนะครับสิ่งที่ผมมองมองเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับการพัฒนาการแข่งขันผมว่าเกมการแข่งขันก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ เอ่อ เราอย่าเพิ่งไปมองข้อเสียนะครับคือว่าอาจจะมีการแข่งขันที่แพ้ขาดชนะขาดอะไรอย่างเงี้ยมีอันนี้ยอมรับว่าอาจจะมี แต่อย่างที่ย้อนไปที่ข้อสองที่ผมบอกว่าทีมใหญ่อาจจะลดเพดานเงินลงมานะครับทีมเล็กก็เพิ่มขึ้นไปนะครับเพิ่มคุณภาพทีมนะครับลดคุณภาพทีมมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่า มันเป็นแรงขับของของทุกๆทีมนะครับในแต่ละโซนให้มีการต่อสู้ นะครับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันก็จะได้อรรถรสมากขึ้นนะครับทีมเล็กเจอทีมใหญ่แฟนบอลอาจจะเยอะขึ้นนะครับมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นมันมันมันสร้างกระแสได้ผมเชื่อว่าคงคงไม่มีใครปล่อยให้ทีมมันโอ้โหมีคือมันแย่ นะแพ้ขาดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามีการรวมเสร็จอะเขาต้องมองแล้วอยู่ผมอยู่ร่วมทีมกับทีมไหนมั่งอะไรเงี้ยมันต้องมีการ plan หรือตั้งเป้าปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนะครับ <coughs> สุดท้ายเลยครับอีกข้อหนึ่งที่ที่ที่มองว่ามัน มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับ นะฮะก็คือ กระแสความนิยมนะครับ ท้องถิ่นนะครับ ที่ที่ ที่เคยบูมมานะครับแต่ก่อนนะครับ มันบูมมันจะบูมมายังไงนะครับผมมองว่า <coughs> หนึ่ง เกิดจากเป้าหมายทีม ของแต่ละทีมจะเปลี่ยนทันทีนะครับอย่างรวมเสร็จอย่างผมมาตัวยกตัวอย่างนะครับผมเปลี่ยนแน่นะครับนะครับจากที่บอกว่าผมสามปีผมจะขึ้นทีสามวันนี้ถ้าสามปีต้องขึ้นทีสองนะครับ เราต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นโอกาสในการที่จะประชาสัมพันธ์ในการที่จะดำเนินงานบริหารจัดการสโมสรหรือแพลน <coughs> อะไรต่างๆนะครับที่เราจะทำเพื่อนะครับให้เป้ามันสั้นลงนะครับกระโดดไปในลีกรองจาก Thaileague เนี่ยนะครับผมว่าแฟนบอลเอาด้วย นะครับเพราะอะไรความเป็นไปได้มันใกล้ขึ้นไงฮะนะครับมันใกล้ขึ้นเพราะนั้นมันมันจะโอ้คือไม่ท้อแฟนบอลจะตามเชียร์เมื่อไหร่จะทีสามทีสองอะไรประมาณนี้แล้วเรา ขึ้นไปทีสามแล้วยังเจอปัญหาอีกนะครับแฟนบอลเขาก็รู้เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นโอกาสนะครับโอกาสที่จะ วางแผนปรับเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนำเสนอนะครับ ให้กลุ่มบริษัทสปอนเซอร์เองนะครับกลุ่มแฟนบอลเองนะครับได้เห็นว่าเนี่ยเราจะเข้าไปเงี้ยซึ่งความเป็นไปได้มันเกิดขึ้น มันมันมีโอกาสเป็นไปได้จริงในระยะเวลา ขนาดนี้อย่างเงี้ยครับเพราะนั้น <coughs> ตรงนี้ ผมมองว่า เหตุผลที่ที่พูดถึงแต่ข้อดีๆก่อนเนี่ยเพราะผมมองว่าวันนี้เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกว่าสมาคมคงมี แผนนะครับในการปฏิบัติงานนะครับในการที่จะสร้างตรงนี้ อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับตกผลึกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่พวกเราทุกสโมสรนะครับต้องช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องต้อง ต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ทำใจยอมรับนะครับสถานะอันนี้ขอผมไม่ได้ว่าว่าใครนะครับแต่อยากพูดถึงว่าสถานะทางด้าน เรื่องของสถานะของสโมสรนะครับจาก T3 T4 นะครับก็โอเคเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าระดับนะครับในความรู้สึกของแต่ละท่านเนี่ยนะครับอาจจะ มันมันก็มีคนละระดับอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามองเรื่องอนาคตข้างหน้ายอมรับการตัดสินใจของสมาคม นะครับมองภาพให้ออกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าถ้าท่านตัดใจใจได้นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนพัฒนาแล้วครับช่วยกันสร้างฟุตบอลไทยก้าวไประดับหนึ่งผมว่ามันมันมีแต่แต่เรื่องดีนะนะครับนะก็ก็ก็ผมมองประมาณนี้ครับนะฮะ ทีนี้ <coughs> ถ้าจะถามว่า สมาคมควบรวมแล้วนะครับสมาคมมีโบนัสอะไรที่ให้เนี่ยนะครับผมมองว่าโบนัส ของทีม ที่มีเป้าหมาย นะครับจะก้าวกระโดดจริงๆนะครับคือพร้อมทุกอย่างละอะไม่ว่าจะเป็น T3 ตอนนี้หรือ T4 นะครับ T4 เองหลายทีมที่อยากจะบูมขึ้นไปนะครับระยะทางในการเดินทางไป T2 T1 ก็ใกล้ขึ้นนะครับใกล้ขึ้นท่านอาจจะใช้งบประมาณจากที่ตั้งเป้าไว้ว่า ห้าปีจะขึ้น T2 ตอนนี้คุณอาจจะตั้งได้นะครับแค่สองปีขึ้น T2 ได้ถ้าคุณพร้อม ตรงนี้คือคือโบนัสสำหรับสำหรับทุกทีมที่ที่พร้อมจะก้าวจะก้าวกระโดดนะครับคือคุณพร้อมคุณมีศักยภาพพร้อมทุกอย่างผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เอ่อส่วนผมผมผมคงยังยังไม่กล้าไปพูดถึงเรื่องนั้นเพราะเราเราต้นทุนน้อยครับนะฮะแต่ก็ขอเวลาปรับเปลี่ยนเรื่อง โครงสร้างทีมตอนนี้ในในการ รองรับแผนพัฒนาของสมาคมมาก่อนนะครับ นะฮะก็ตอนนี้นะครับนี่คือเป็นเป็นโบนัสโบนัสหนึ่งสำหรับทีมที่ ที่อยากจะไปในในลีกใหญ่จริงๆนะครับถ้ามีการจัดการบริหารนะครับแล้วก็ตั้งใจจริงที่จะก้าวกระโดดนะจะก้าวไปจริงๆผมมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับก็ก็เอาใจช่วยทุกทีมแล้วกันนะที่มีความพร้อมก่อนผมนะครับ <laughs> นะฮะ ก็เรื่องอื่นๆนะครับ <coughs> เรื่องอื่นๆก็คง เท่าที่อ่านอ่านดูนะครับ มีลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะของ semi-pro นะครับ แล้วก็เรื่อง youth league เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็ ก็ดีครับนะฮะ โดยเฉพาะ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมผม พูดประจำอยู่แล้วครับ ยู สิบเก้า คือ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เด็กเคว้งกันเยอะนะครับ ทำไมผมถึงไม่หยิบจับเด็กเด็กรุ่นนี้มาพัฒนานะครับก็คือเหมือนเป็นการไม่อยากให้กลุ่มนี้ครับ คือล่องหนหายไปจากสารระบบของฟุตบอลไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีขึ้นมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีทีนี้ก็ต้องขอขอเพิ่มไปที่ ยู ยี่สิบเอ็ด หน่อยแล้วกันก็ต้องมานั่งมองว่า สมาคมนะครับ จะดูแลนะครับดูแลช่วยเหลือลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้อย่างไรนะครับก็น่าจะเป็นงบประมาณที่ที่เยอะให้สโมสรน้อยๆครับ ส่งทุกทีมผมก็มองว่าแค่แค่ทีมชุดใหญ่นี่ก็ก็ ลำบากแล้วครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเด็ก ยู ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับมันมันมีค่าตอบแทนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นงบประมาณมหาศาลเหมือนกันก็ฝากเป็นข้อคิดของของสมาคมแล้วกันเป็นแนวทางว่าเอาไปลองคิดดูนะครับว่า <coughs> คือแนวคิดดีอะครับแต่เราก็ต้องไม่ลืม มองในมุมของดีเทลพวกนี้นะครับ นะฮะคือคงไม่ต้องเยอะอะเพียงแต่ว่าให้ลีกมันอยู่รอดนะครับลีกอยู่รอดสโมสรอยู่อยู่ได้นะครับอยู่ได้นักกีฬาในวัย สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยก็คือพอมีกินมีใช้นะครับมีแรงขับมันก็จะไปตอบโจทย์ที่คุณบอกว่าจะหาฮีโร่นะครับหาฮีโร่คือต่อยอดไปสู่ลีกใหญ่นะในส่วนของข้อเสียครับนะฮะผมมองมองแทบไม่เห็นนะครับแต่ถ้าจะมองถ้าอาจจะพอมีนะครับเท่าที่มองเห็นตอนนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของย้อนกลับไปที่ที่ข้อดีที่ว่าเมื่อกี้นะเรื่องของคุณภาพเกมคุณภาพทีมอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามี ทีมใดละเลยนะครับไม่ให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้นะครับโดยเฉพาะทีมจาก T4 เองนะครับทำอย่างงูปลาที่ผ่านมานะครับเป็นจุดสุ่มเสี่ยงนะครับทำให้ให้ลีกคืออรรถรสของลีกขาดหายไปนะครับคือคุณภาพเกมมันมันต่ำนะครับมาตรฐานเกมมันก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ส่งผลถึงเรื่องการพัฒนา นะครับพัฒนาในส่วนของตัวนักกีฬาเองนะครับ คุณภาพนักกีฬาเองเนี่ยที่จะต่อยอดไปสู่สโมสรชุดใหญ่หรือหรือลีกใหญ่เนี่ยมันมันก็ ไม่ไม่ดีพอนะครับไม่มีประสิทธิภาพพอนะครับมันก็กระทบไปถึงทีมชาติแหละครับเพราะฉะนั้น ถ้ามองในมุมข้อเสียก็อยากจะฝากถึงถึง พวกทีสีเรานะครับนะทุกทีมว่าต้องต้องรีบคิดรีบปรับเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพทีมนะครับต้องยกระดับขึ้นมาโดยยังไม่ต้องมองนะครับว่า T3 เขาเป็นอย่างไรนะครับที่มาโอเคมาตรฐานการจัดการของเขาดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนทีมนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือยกระดับทีมขึ้นมานะครับอันนั้นคือคือที่ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องนี้คุณภาพเกมครับกับมันจะส่งผลในการพัฒนาตัวนักกีฬาเองนะครับ เอ่อผมมองเป็นเรื่องของ ถ้าส่วนอื่นเป็นเรื่องของผลกระทบมากกว่าครับนะครับที่ควบรวมแล้วนะครับอาจจะมีผลกระทบอะไรบ้างอย่างนี้มากกว่ามากกว่าข้อดีข้อเสียนะครับผลกระทบจริงๆก็คงหลักๆแล้วคง มุ่งประเด็นไปที่ T3 นะครับก็อาจจะมีเรื่องของนะครับเท่าที่ที่รับฟังมานะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของโอเคถามว่าทุกสโมสรอาจจะมีแผนพัฒนา ในเรื่องของ contract กับสปอนเซอร์อยู่แล้วนะครับบางทีอาจจะมีการเครียดภาระผูกพันสปอนเซอร์ภาระผูกพันเนี่ย <coughs> นะครับมันจะปรับเปลี่ยนไปที่ทางไหนวันนี้รวมลีกมันต้องไปปรับโครงสร้างยังไงอะไรประมาณนี้ครับอาจจะมีผลกระทบเรื่องของ งบประมาณสนับสนุนในส่วนของสปอนเซอร์ ในในแต่ละภาคส่วนนะครับ สองก็คงเป็นเป็นเรื่องของ ผลกระทบโดยอ้อมนะครับอย่างที่บอกก็เรื่องเรื่องของ บางทีเขาเรียกว่า คุณคุณภาพเกมนะครับทีมที่ ต้องการจะ ก้าวไปนะครับอยากได้คุณภาพดีแล้วไปเจอทีมที่ไม่พัฒนาตามมาด้วยไม่ยกระดับขึ้นมา แรงขับในการแข่งขันของ ลูกทีมนะครับหรือทีมก็อาจจะลดน้อยลงหรืออะไรพวกนี้ครับ ทำให้ให้ให้อาจจะมีความรู้สึกว่า คือมาตรฐานเกมแต่ละเกมมันมันไม่เกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องช่วยกันอย่างที่บอกครับต้องช่วยกันนะครับ ก็คงคง ประมาณนี้ครับนะส่วนตัวผมมองว่าสรุปแล้วยังไงผมก็ยังมองว่า ดีครับ นะฮะถือว่า มันเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับเราลองลองกันดูสักตั้งนะครับแต่ก็ไม่อยากให้ พวกเราเองนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องพัฒนาฟุตบอลทั้งทั้งชาติของเรานะครับรวมถึงสมาคมนะครับองค์กรหลักที่รับผิดชอบเนี่ยก็อยากให้คิด อะไรก็อยากให้มีระยะเวลาในการให้มันตกผลึกนะครับเราทำอะไรดูอย่างปรับเปลี่ยนแล้วนะครับลองดูเจอปัญหาก็สู้ด้วยกันสร้างด้วยกันทำด้วยกันนะครับให้มันจบนะครับ ผมว่าอย่างนี้ดีไม่ให้พอไปแล้ว ไม่ถูกใจก็ปรับเปลี่ยนอีกนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนมีมีความคิดแบบนี้นะครับผมมองว่าวันนี้ถ้าตกผลึกกันแล้วแล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางก็ช่วยกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับแฟนบอลทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามนะครับทางเพจผม ก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนหนึ่งนะครับมามานั่งแชร์ความคิดเห็นนะครับให้ แฟนบอลทุกท่านได้ ได้ฟังกันนะครับถูกอกถูกใจใครหรืออะไรไม่ยังไงตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับในนี้อันนี้เป็นแค่มุมมองของของ คนคนหนึ่งที่อยู่กับฟุตบอลมามาตลอดระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะฮะยังไงมีโอกาสพบกัน อีกครั้งหน้าครับ ครับสวัสดีครับทุกท่าน โชคดีปลอดจากโควิดครับ